บ้านสวยโครงการคุณภาพนะครับ เหมาะ สำหรับคุณลูกค้า อยากรู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูครับวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ Smart Global Property นะคะ พามาชมบ้านเดี่ยวโครงการคุณภาพจาก Land and House ค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมกันที่โครงการมัณฑนาบางขุนเทียนพระรามสองนะคะ ที่สามารถขึ้นทางด่วน Connect ไปยัง ถนนพระรามสี่สีลมสาทร อย่างง่ายดายได้เลยค่ะ หลังนี้นะคะ ทางผู้ขายก็จะถมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตได้จากพื้นที่โดยรอบเลยค่ะ ผลถมดินขึ้นมาเสมอกับพื้นที่เป็นเรือนรับรองแล้วก็ตัวบ้านเลยนะคะ หลังนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าแบบคุ้มมากๆเลยค่ะ มาดูกันในส่วนของเรือนรับรองนะคะ เรือนรับรองตรงนี้ทางเจ้าของก็เป็น fully furnished ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือตกแต่งครบเลย มีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ตู้วางทีวีต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อ่า หลังนี้นะคะ ทางผู้ขายนะคะ ตกแต่งไว้ในแนวแบบวินเทจขาวๆ คลีนๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบ mood and tone แบบนี้เหมาะมากเลย อ่า ให้แบบนี้ให้ทุกอย่างตามที่เห็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ อ่า ห้องนี้เหมาะสำหรับ ใครที่ชอบนอนชั้นหนึ่งชั้นล่างก็ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เห็นวิวด้านข้างตรงนี้ด้วยเลย อ่า ใครที่ชอบปลูกผักสวนครัวก็ บริเวณนี้ตรงสวนด้านข้างนี้ได้เลย แถมเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องด้วยนะคะ อ่า อ่า อันนี้เจ้าของก็จะคอยดูแลอยู่ตลอดไม่ให้โทรมนะคะ ทำความสะอาดอยู่ตลอดเลย วอลเปเปอร์ทั้งหลัง อ่า ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ connect กับ ทางตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นบริเวณห้องรับแขก อ่า เป็นตู้ เฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลย เป็น built-in เป็นลอยตัวแบบนี้เลยตามที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ม่านสีครีมทั้งหลังนะคะ อืม โต๊ะกินข้าวจะเป็นไม้แท้ค่ะ mood tone หลังนี้ก็จะเป็นโทนสว่างนะคะ ขาวๆ clean clean จะทำให้ตัวบ้านดูกว้างมากขึ้นนะคะ ครัว ครัวก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ เป็นครัวที่แถมมาจากโครงการ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้นสองนะคะอ่าชั้นสองพื้นก็ทำจากไม้แท้เหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค นี่เป็นส่วนบริเวณภายนอกอ่า Master Bedroom ค่ะ ตรงนี้อ่า ก็จะได้ทุกอย่างตามที่เห็นเลยนะคะ แต่ฟูกของเอ่อในห้อง Master เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นฟูกของทางฝั่ง Queen Queen Bed นะคะ เป็นของห้องข้างๆ เนาะ โอเค Walk-in closet ค่ะ ใครจะเอาฝาตู้มาเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะ แยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งเป็นที่เรียบร้อย walk-in closet นะคะ เตียงในห้อง master ก็จะเป็น king size นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องซื้อฟูกเพิ่มเติมนิดหนึ่ง หลังนี้ให้เตียงมาครบทั้งหมด สี่ ห้องเลยค่ะ ทั้งหมด สี่ ห้องนอนเลยอ่าก็แค่ซื้อฟูกตามที่เราต้องการมาเสริมได้เลยค่ะ ม่านก็มีให้เรียบร้อย พื้นยังดูดี อ่าเหมือนบ้านมือหนึ่งเลย เราไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มเติมมากนักนะคะ ก็จะ มีม่าน มีเตียง มีเฟอร์ต่างๆ เป็นรอยตัวนะคะ ให้ เป็นบางส่วนเนาะก็แต่ว่าก็จะให้ตามที่เห็นเลยอ่ะเครื่องทำน้ำอุ่นอีกห้องหนึ่งค่ะ ชั้นวางของนะคะ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางเนาะ อ่ะ ก็จะมีสนามเด็กเล่น สำหรับคนที่มีครอบครัว อ่ะ มีลูกเล็กอะไรเงี้ย ก็จะพาสามารถพาน้องๆมาปีนป่ายมาทำกิจกรรมบริเวณนี้ได้เลย อ่า มีสวนให้ได้รีแลกซ์กัน อ่า นี่เป็นบริเวณโดยรอบของพื้นที่ส่วนกลางนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณเอกพาไปนิดนึง สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนคะ โอเค สระว่ายน้ำสามารถทะลุกับตรงบริเวณสนามเด็กเล่นได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าเทียมเนาะ
นี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ
อ่า โอเค
ว่ายมากเลยแล้วข้างบนนี่เป็นฟิตเนสนะครับ ฟิตเนส
ได้ สระว่ายน้ำบริเวณส่วนกลางค่ะ ก็จะสามารถมารีแลกซ์ตรงนี้นั่งชิลตรงนี้ได้เลย แน่นอน อันนี้เป็นโครงการคุณภาพของ Land and House เนาะ ก็เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงเลย อ่า เด็กๆชอบแน่นอนสระว่ายน้ำบริเวณแบบนี้ พื้นที่ส่วนกลาง เต็มไปด้วยต้นไม้แบบนี้ โอเคค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะต่อเนื่องจากบริเวณสวนสนุกแล้วก็สระว่ายน้ำ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางให้ได้มาพักผ่อนแล้วก็ ประชุม ต่างๆได้ค่ะ เอาไว้อำนวยความสะดวกให้ลูกบ้านเนาะ โอเค หากคุณลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Smart Global Property นะคะ หรือ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ